มาแล้วนะครับ
วันอะไรวันนี้วันอะไร
Happy Anniversary สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปของเคนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเคถึงสวยขึ้น ก็เพราะว่า
สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปของเคอีกครั้งนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเคหน้าตาดีขึ้นเพราะนี่ไม่ใช่เคนะครับ
เดี๋ยวทุกคนครับตอนนี้เราโดนเทคโอเวอร์นะครับ ตอนนี้นะครับเคอยู่กับพี่เคนกับคัตตี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มาซื้อของ
ซื้อของให้ใคร
ป๋ามา
ทำไมอะทำไมต้องซื้อให้อะ
วันครบ
เป็นลูกที่ดี
เราจะมาเซอร์ไพรส์นะครับวันครบรอบแต่งงานของป๊าป๊ามามานะครับครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีใช่ป่ะพี่เคนจะทำอาหารนะครับ จะทำอะไรให้
ทำเมนูโปรดป๋า
ก็คืออะไร
กะเพราเนื้อ
คัตตี้อะ
ทำของหวาน
ก็คือเป็นสิ่งที่ถนัด
เปล่าเป็นของโปรด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหน้าใหญ่ยังอะเนื่องจาก skill การทำอาหารของเคเก่งมากนะครับ เคก็เลยกะว่าจะทำสปาเกตตี้ อะไรสักอย่างนะครับ เพราะมันน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ต้องทำอะไรบ้างรู้ป่ะ ต้องใช้อะไรบ้าง
ใช้ผัก
แต่ว่า
แต่ว่า
ที่บ้านมีกะเพรา
ไม่รู้ยัง
กะเพรา
เหลืออยู่ปะ
อะไรนะ กลับไปดูก่อนปะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเคเช็คในโทรศัพท์เคจำตู้เย็นของเคได้ป่ะทุกคนที่มันจะมี View Inside นะครับ สามารถดูได้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน นี่ เห็นไหม ตอนนี้นะครับในตู้เย็นมีไอเนี่ยเห็นป่ะไอสีที่เป็นในถ้วยอ่ะคือกะเพราแล้วก็จะมีพริกนะครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็จะมีพวกผักผลไม้นะครับเผื่อคัตตี้จะใช้นะตอนนี้นะครับเราก็กำลังเตรียมวัตถุดิบในการทำสปาเกตตี้ของเรานะครับซึ่งของที่เราต้องซื้อนะครับจะเป็นพวกเส้นกับเนื้อสัตว์นะครับแต่เรามีพวกผักพริกอะไรหมดแล้วนะครับเพราะว่าตู้เย็นของเคนะครับมีระบบ View Inside นะครับสามารถดูได้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับและอีกอย่างที่เจ๋งมากๆนะครับในการ track อาหารของเราเช่นเราป้อนข้อมูลวันหมดอายุ ลงไปในตู้เย็นนะครับเราก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าของอะไรมันยังดีอยู่อันไหนมันหมดอายุแล้วนะครับก็จะเป็นการ list ของในการซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านไปทำอาหารนี่จะทำอะไร
ทำวุ้นเปลี่ยนเมนูกระทันหัน
ทำไมเปลี่ยนเมนูอ่ะ
เพราะว่าทำไม่เป็น
เคมีของเซอร์ไพรส์มาม่าแต่ยังไม่ได้บอกว่าคืออะไรนะครับของเซอร์ไพรส์มาม่านิดนึงเป็นของเล็กๆน้อยๆวันครบรอบต้องรอดูว่าเป็นอะไรนะครับซึ่งเราจะเฉลยท้ายคลิปแต่อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำก็คืออาหารของเรานะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำออกมาเป็นไงแต่เคมั่นใจในฝีมือของเคอยู่แล้ว ว่าอร่อยแน่นอน ไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันเลยไปทำอาหารกันเลย อ่าทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้าคนอื่นไปไหนอะอยู่ชั้นล่างแน่เลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไปเรียกแป๊บหนึ่ง เอ้า
เอ้า
เอาพี่เคนนะขึ้นลิฟต์มา โอ้ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราได้วัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งเมนูที่เรากำลังจะทำนะครับของคัตตี้นะครับจะทำเป็น
เป็นลำไยแล้วก็ข้างในเป็นวุ้นค่ะ
เออแต่ของเคนะครับจะทำเป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งของพี่เคนทำเป็นอะไรกะเพราเนื้อ
กะเพรากะเพราหมูพอเนื้อหมด
อันนี้ อ่ะจะทำกันได้เลยนะครับทุกคนแต่ของเคนะครับเมนูที่เคจะทำในวันนี้นะครับผมก็จะทำเป็น เอ่อสปาเกตตี้ เบคอนผัดพริกแห้ง นี่นะครับจะเป็นเมนูที่เคจะทำในวันนี้นะสปาเกตตี้เอ้ยสปาเกตสปาเกตตี้เอ้ยสปาเกตตี้เบคอน พริกแห้งเมนูอิตาเลียนรสแซ่บนะครับซึ่งวัตถุดิบที่เราซื้อมานะครับก็จะประมาณนี้นี่เจ๋งไหมครับทุกคนเราสามารถใช้ Google นะครับหาข้อมูลต่างๆนะครับเช่นบางคนเนี่ยทำอาหารไม่เป็นนะครับแต่เคทำเป็นนะครับก็เลยต้องดูเพื่อความชัวร์นะครับก็เลยมาดูว่าเออเมนูที่เราจะทำในวันนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ใช้อะไรบ้างง่ายมากนะครับทุกคนสามารถเปิดจากเบราว์เซอร์ได้เลยมาเดี๋ยวเราเริ่มทำเมนูของเราเลยดีกว่า
ทุกคนเขาจะเสร็จกันหมดแล้วนะ
ฮะ รอน้ำเดือดอยู่
นี่เขาจะผัดกันแล้วนะ
อันอันนี้คือเขาหั่นให้เคก่อนพี่เคน
ไม่ ตอนแรกว่าจะทำกะเพราตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจแล้ว
ทำเป็นไร
ทำอะไร
ลาบหมูสดได้ไหม
ดูดูง่ายๆนะทุกคนแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จคือหลักๆก็คือหั่นทุกอย่างแล้วก็ใส่รวมกันผัดแค่นั้น
ดูง่ายๆนะแต่เมื่อกี้เดินมาดูรอบที่ห้าแล้ว น้ำไหมครับ
อยากกินใครเขากินกัน
นี่น้ำอะไรน้ำ
องุ่นพริก
แดง
เต้ กินแก้เผ็ดไหม
เปรี้ยวปะเนี่ย
บ้าไม่เปรี้ยว
อิวอิว
องุ่นพริก
เนี่ย
รู้รู้ทั้งรู้ว่าน้องมัน
จะสอนวิธีการหั่นเบคอนที่ถูกต้องอย่างแรกนะครับก็คือ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับถ่ายอันเนี้ยมันจะมีการคัดมีการอะไรเพราะว่าถ้าถ่ายลองเทคไอเคทำอาหารจริงๆก็จะประมาณชั่วโมงกว่า
ไม่จริง
เขาเช็คก่อนว่าเนื้อดีหรือเปล่า
เช็คยังไง
เอามาทาบที่หน้าผาก
อ่ะไหนลอง เฮ้ยเอาไงอะ
ทำอะไร
น้ำมันเดือด
เมนูนี้อะไรครับ
กะเพราคลุกข้าวครับ
ไหนขอชิมหน่อย
อร่อย
ยังไม่ได้กินนะ นี่ดีกว่ามาชิมเมนูที่เคยทำดีกว่า ก็รอให้คนที่แบบทำอาหารไม่เก่งทำไปกันก่อนเพราะว่าเผื่อเขาทำอะไรไม่อร่อยจะได้ทำกันใหม่ได้นะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเขียนนี่ดีกว่า Family Board นะครับผมเราจะเขียนพวก Happy Anniversary นะครับสุขสันต์วันครบรอบแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับแต่ปกติเนี่ยเคก็ใช้ Family Board ในการจดแบบพวกตารางงานของแต่ละวันนะครับหรือว่าเขียนโน้ตอะไรเงี้ยเวลาเราเดินผ่านตู้เย็นเราจะได้รู้เลยว่าแบบเรา missing อะไรบ้างนะครับแป้เดี๋ยวเราเขียนยังไงดี H นี่ทุกคนและอย่างที่เจ๋งมากนะครับเห็นรูปนี้ไหม เราสามารถกดแชร์รูปนะครับลิงก์กับมือถือแล้วเอารูปขึ้นมาวางตรงนี้ได้นะครับเผื่อใครเนี่ยแบบอยากเอารูปนู้นรูปนี้มาขึ้นมาแล้วก็มาเขียนตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเบคอนที่เรากำลังจะทำสปาเกตตี้ เบคอนพริกแห้งพริกแห้ง สปาเกตตี้เกลือพริกไทยผัดให้เข้ากันดีแล้วใส่โหระพาโอ้ง่ายๆ ลืมดูซอส ทำไมมันจืดจังอะ
ใส่เกลือเพิ่มไปสิ
นี่นะครับทุกคนจะเป็นเค้กที่เราเอามาเซอร์ไพรส์นะครับเอาไว้กินกันเก็บไว้ก่อน ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาตกแต่งทำนู่นทำนี่ให้ดีกว่า ตอนนี้นะครับทุกคนทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ของแต่ละคนก็เดี๋ยวให้คัตตี้จัดบริเวณนะครับพี่เคนเนี่ยเคลียร์ของตรงอันนี้ให้ไม่รกนะครับตรงนี้นะครับคือเลอะเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา นี่ใช้ นี่ดีกว่า Powerboard ในการจัดการนะครับนี่ทุกคนสามารถสั่ง Powerboard ของเคได้ง่ายๆนะครับที่แอปนี้เลย Smart Things นะครับซึ่งแอป Smart Things นะครับผมมันจะเชื่อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่เคมีนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเคได้ลิงก์กับนี่ Powerboard ของเคไว้นะครับก็เดี๋ยวเคทำการไปเปิดนะครับแล้วก็ให้ตัว Powerboard ของเคทำงานเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เคนกับคาตี้กำลังช่วยกันเก็บของกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอากล้องตัวนี้นะครับแอบมาวางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาเข้ามาเราจะมาเซอร์ไพรส์ตรงตรงข้างหน้าโซนตรงนี้นะครับไป
A few moments later.
กินอะไรอ่ะ
ทำอะไรกัน
มีอะไร
เอา มาแล้วนะครับ
วันอะไรวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร
วันอะไร
ลืม
วันอะไร
สองนี่
นี่เอารูปเคนกับแคตตี้มาทำไม
อะไรเขาอุตส่าห์ว่านี่อ่านว่าอะไร Happy Anniversary
เออนะนะทำเป็นลืมไม่จริง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอ่ะ
ยังไม่ถึง
อันแน่มีการอำด้วยนะจ๊ะ นี่มันเดี๋ยวนี้นี่ทำให้กินเต้ใส่ใส่หมวกให้หมามาก่อนเร็ว
อะไรยังไม่ถึง
ยังเนียนเนียนเนียนเราจะเนียนเนียน
เดือนพฤศจิกา ตกลงนี่งานอะไร
ครบรอบวันแต่งงานไงใช่ไหม
เดือนพฤศจิกา
ยังเนียนกันอยู่อ่ะสองคนเนี้ยสรุปมามารู้อย่างว่าเนี่ยเราจัด งานอะไร
ไม่รู้งานอะไร
อันแน่ยังทำเป็นเนียนอยู่ไม่ยอมรับเนี่ย
เหมือนไม่ใช่วันนี้
ครบรอบไหมหรอแต่งงาน
เออ
ไม่ใช่ยังยังไม่ถึง
อ่ะแล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์
ไม่ใช่ วันมั่นครบรอบวันมั่น
โอ้ยเคบอกแล้วมาสองคนเนี้ยไม่เชื่อ
ก็เลยนั่นแหละเป็นคนตัวตั้งตัวตี
ไม่จริงตอนแรกเคบอกแหละมาเครู้อยู่แล้ววันเกิดวันวันครบรอบวันไหน จริงๆอ่ะเครู้ว่าไม่ใช่วันนี้แต่พี่เคนน่ะ ยืนยันอยู่นั่นน่ะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบอะไรของเขาไม่รู้
จริงพี่เคนน่ะตัวปั้น
จริงพี่เคนเนี่ยตัวดีเลยแต่ง
ย้อนไปดูทุกอย่างนะเคเคมันไม่เคยผิดเลยนะในเนี้ย
วันมั่นเลย เราจะมาเซอร์ไพรส์นะครับวันครบรอบแต่งงานของป๊าป๊ามามานะครับครบรอบยี่สิบเจ็ดปีใช่ป่ะก็รอให้คนที่แบบทำอาหารไม่เก่งทำไปกันก่อนเพราะว่าเผื่อเขาทำอะไรไม่อร่อยจะได้ทำกันใหม่ได้นะครับ
เฮ้ยเปิดเพลงหน่อยไหมมันเงียบไปปะ
อ่ะกิน อ่าได้อ่ะมาม่ากินไปก่อนเราจะมาเปิดเพลงสร้างบรรยากาศนะครับพวกวิทยุหรือว่าเพลงก็ได้นะครับนี่มี
dead air
Spotify นะครับและ TuneIn ด้วยนะครับหรือใครแบบเบื่อๆนะครับจะเปิด YouTube ของเคก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่แบบดีเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเราเปิดเพลงสร้างบรรยากาศกันก่อน
นี่ชอบศิลปินคนนี้มาก
ให้พี่เคนเลือกเพลงเลยดีกว่าเรื่องเก่ง
อยากฟังไอเนี่ยเพลง
นี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
report ตรงไหน
ด้วยอันนี้อันนี้เนี่ย
เอ๊ะ
คนนี้ดังมากเลยครับ
ดังมาก
ทำไมดังอ่ะ
ไม่น่าติดลิขสิทธิ์นะครับ
ดังดังเงี้ย
เพราะว่าเราเราสนิทกับนักร้องคนนี้มาก
หมายถึงเพลงเหรอ
ตี้รู้จักเพลงนี้ป่ะ
เฮ้ยรู้จัก ขนาดอยู่จีนยังฟังเลยอะ
ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันยินดีเสมอ พร้อมจะอยู่กับเธอในทุกๆวัน
ไม่กิน
เกิดมากิน
ไม่กินไม่เชื่อ
แล้ว
มีพริก
ไม่มีเร็ว
มีพริก
ดูมันไม่เคยยอมรับอะไรที่มันทำเลย
เอา เอาเอาเอาเรื่องให้ป้าหน่อย
เร็ว กิน
อยากแขนหักอีกเหรอ
ป๊า
มาดิเอาเพื่อป้าหน่อย
เมื่อตอนต้นคลิปนะครับเราบอกปามาว่าอะไรเรามีของมาเซอร์ไพรส์ให้มาม่าก็อันนี้นะครับจะเป็นของขวัญไม่ใช่วันครบรอบเหรอเอาปะยังเอาอยู่ปะ
มีของจะให้ เออ
เอาปะของขวัญที่จะให้มาม่านะครับก็คือ
น้องหมีน้อย
เจ้าหมีน้อยทำความสะอาด เมื่อกี้เห็นเมื่อ
มือมาสั่น
อยาก
กี้เห็น
ไปหมด
ล้าง
หน้าไหมเห็นหน้าไหม
มือนี่สั่นไป
เอาเอา
ไหนต้องใช้ยังไงบ้างมะ
ใช้ยังไง
เช็ดน้ำตา
หอมหอมวันนี้นะครับถือว่าเราจำวันผิดนะครับแต่ไม่เป็นไรเรานึกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของปามานะครับแต่จริงๆนะเป็นวันครบรอบมั่นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่านานๆทีนะครับเราจะได้ร่วมร่วมลงมือกันสามพี่น้องในการทำอะไรสักอย่างนะครับผมก็วันนี้ถือว่าสนุกมากเลยนะครับผมมีนี่ด้วยครับผม Samsung Side by Side Family Hub นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น Mood Maker เลยนะครับไม่ว่าเราจะฟังเพลงนะครับหรือว่า View Inside นะครับสามารถดูได้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับหรือจะเป็น SmartThings นะครับสามารถสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทั้งบ้านเลยนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผม Family Board นะครับก็นี่นี่นี่เองนะครับที่เราตั้งใจเขียนวันนี้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมอยากได้นี่บ้างนะครับ Samsung Side by Side Family Hub นะครับสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหรือสามารถสั่งซื้อได้ในออนไลน์นะครับ Samsung Online Shop นะครับนี่ถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากให้เรามารวมตัวกันแบบนี้อีกนะครับเคพี่เคนแคตตี้นะครับในการไม่ว่าจะเป็นการแกล้งคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าแกล้งแคตตี้หรือพี่เคนก็ได้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอไปอยู่กับครอบครัวก่อนนะครับ พริก